ครับเอาอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนผู้ว่าแบงค์ชาติสักทีดีไหมล่ะ เออ
<laughs>
คือกลายเป็นว่า มาส่งสัญญาณ ในลักษณะที่มันมันย้อนแย้งอ่ะคือข้อมูลแบงค์ชาติวันนี้กับกระทรวงพาณิชย์ที่แถลงกันเมื่อวันสองวันเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทางเลยนะแล้วแล้วชาวบ้านเนี่ยไม่งงได้ไงอ่ะจะเอาข้อมูลมามาเป็นข้อมูลประกอบการคิดวางแผนทางธุรกิจอาจารย์สุรชัยว่าไงครับ
ใช่ ครับ อืม
เปลี่ยนผู้ว่าแบงค์ชาติไหม
<laughs> ผมว่าผมว่าตอนนี้ที่เป็นห่วงคืออย่างเมื่อวานน้ำมันก็ขึ้นไปแล้วนะวันนี้เลยอาจารย์
ครับ
วันนี้ขึ้นไปตั้งหกสิบตังค์
วันนี้ขึ้นครับหกสิบสตางค์
เออแต่ว่าผมว่าตอนนี้มันน่าคิดตรงนี้ว่าไอ้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะทำให้
ครับ
เป็นการป้องกันหรือควบคุมเงินเฟ้อเนี่ยตกลงว่ามันเป็นการ เป็นการทำให้ลดเงินเฟ้อหรือควบคุมเงินเฟ้อหรือเป็นการเพิ่ม
อ่าอ่ากระตุ้นเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ถูกต้องเลยครับใช่ครับถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ประกอบการทั้งหลายทั้งปวงที่เขาเป็นหนี้
อืม
<laughs> ต้นทุนเงินก็เพิ่มขึ้นทุกคน
ใช่ครับ
ครับ
และต้นทุนเงินเพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มเป็นรอบที่หกแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> ปรับอัตราดอกเบี้ยมาหกรอบเนี่ยก็ ขึ้นล่าสุดนี้ก็ขึ้นเร็วเร็วมากเลยแล้วก็
อืม ครับ
สังเกตดูว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ย ลูกค้าชั้นดี เอ็ม แอล อาร์ เนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์เอ็ม
อืม
โอ อาร์ เนี่ย
ครับ
รอบที่หกเนี่ยขึ้น ขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ เอ็ม อาร์ อาร์ เท่าที่อยู่เห็นในระบบเกือบแปดแล้วนะครับอาจารย์
อืม
โอ้
เจ็ดกว่าๆเจ็ดปลายๆแล้วก็มี
ครับ
แบงก์กลางแบงก์แบงก์ใหญ่ก็จะเจ็ดกลางๆ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ก็ แล้วแปลกไหมว่ามันเจ็ดกลางๆนี้เทียบกับ ดอกเบี้ยกนง.ประกาศมันก่อนมันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง
สองเปอร์เซ็นต์อืม
ครับเออ
เราลองย้อนกลับไปดูเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากดูผมดูแบงก์ใหญ่อันดับหนึ่งนะดอกเบี้ยเงินฝากขนาดดอกเบี้ยเงินฝากระยะยาวสามปียังไม่ถึงสองเลย
ครับ อืม
อืม
เออครับ
ถ้าปีต่อปีชนกันเนี่ยมันแค่หนึ่ง หนึ่งจุดหกอะไรเงี้ยประมาณนี้เอง
ครับ อืมอืม
นั่นก็แปลว่าดอกเบี้ยมาตรฐานดอกเบี้ยกลางไม่ใช่เป็นดอกเบี้ยฐานของดอกเบี้ยเงินฝากหนึ่งปีนะจ๊ะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุดเนี่ยมันปาไป เจ็ด จุดเจ็ด
ครับ
กว่าๆเนี่ยมันถ้าผู้ประกอบการโดนบวกเข้าไปอีกหนึ่งบวกอีกสองบวกอีกสามซึ่งไอ้บวกพันพวกเนี้ย
อืม อืม ครับ
แบงก์ชาติเขาก็ไม่ยุ่งนะ
อืม
อ่า
พอบวกอย่างนี้อัตราดอกเบี้ยขยับเงินกู้สูงกว่ามากกว่าไล่กันไปแก็บหรือว่าสเปรดมันต่างกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ต้นทุนผู้ประกอบการไม่มีทางจะขายสินค้าเท่าราคาเดิมหรอก
อืม อืม ครับ
ต่อพวกที่ส่งวัตถุดิบ
อืม
รวมไปถึงเกษตรนะอาจารย์เจอค่า
อืม
ครับ
น้ำมันเจอหนี้บ้านตัวเองหนี้ปุ๋ยหนี้ยาหนี้ทุกอย่างเนี่ยต้นทุนมันขึ้นตามดอกเบี้ยหมดเหมือนกันนะ
อืม
อืม
การเพราะฉะนั้นตกลงว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นการหยุดยั้งเงินเฟ้อหรือมันไปช่วยกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อมากขึ้นจ้ะ
ใช่ใช่ อืม
อ่า ครับ
ซึ่งกลับไม่มีการวิเคราะห์สักครั้งเลยอะ
ถูกครับ
ครับ
เราไม่เคยเห็นสำนักงานสถาบันการศึกษาหรือหน่วยไหนหรือโพลไหนก็ตามเนี่ย
ใช่ อืม
ซึ่งออกไปสำรวจหรือว่าศึกษาเรื่องนี้จริงจังว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แต่ละครั้งเนี่ยมันกระทบต่อต้นทุนสินค้าขึ้นไปแล้วเนี่ยทำให้
อืม ครับ
ค่าครองชีพหรือสินค้ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะอาจารย์
อืม
อืม
ไม่มีนะ มีแต่ว่ามีแต่ไปสนใจค่าแก๊สขึ้นบาทหนึ่งกระทบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม
ครับอืม
ครับ
ก็เปิดปิดบ้างเปิดจะขายก๋วยเตี๋ยวค่อยเปิดงั้นนะ
อ่าฮะ
<laughs> ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ที่
ใช่ อืม
เข้ามาจังหวะพอดีตรงนี้ว่า อัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มล่าสุดตอนนี้ครับที่กำลังขึ้นเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ออกดอกออกผลนะอาจารย์
ถูกถูกยังไม่ออกดอกออก
อืม
มันจะมีอีกทีสามเดือนข้างหน้าครับ
ผล ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า เอ็น พี แอล มันจะบูมอีกทีหลังจากเอฟเฟกต์จากคนผ่อนไม่ได้ผ่อนไม่ไหวจ่ายหนี้ไม่ไหวเนี่ย
ใช่ ใช่
ครับ
ต้องมีสองสามเดือนข้างหน้าครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นตัวเลขที่วันนี้ทางศูนย์ข้อมูลเครดิตบูโรเขาบอกเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นข้อมูลเก่านะอาจารย์
อืม
เออ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าวันที่เราคุยกันอยู่นะสดขนาดนี้รายการเรารายการสดนะขนาดนี้
อืม
ป่านนี้ที่เขาบอกว่าหนึ่งล้านคันจะร่วงเนี่ย มันร่วงไปแล้วเท่าไหร่นะ
อืม
ครับ
อ๋อครับ
อืม
เพราะว่าข้อมูลนี้ต้องบอกว่าคนมีข้อมูล คนปล่อยกู้มีข้อมูลก็ไม่เคยมาพูด
อืม
อ่า
แต่คนไม่ได้ปล่อยกู้แต่มีข้อมูลอย่างเครดิตบูโรเขาก็พยายามจะส่งสัญญาณมา มาเรียกว่าส่งมาตลอดแต่ไม่รู้ว่า
เรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆอืม
ได้ถึงผู้รับที่เกี่ยวข้องแค่ไหนนะเพราะว่า
ครับ
จำได้ไหมครับว่าแถวเดือน สิงหากันยาปีที่แล้ว ศูนย์เครดิตบูโรเนี่ยศูนย์ข้อมูลบูโรเนี่ยคุณสุรพลนี่แหละครับ
อืม ครับ อ่า
ออกมาบอกเมื่อปลายปีที่แล้วว่าสิ้นไตรมาสสุดท้ายปีหน้าธันวาเนี่ย
อืม
มันมีหนี้เช่าซื้อเนี่ยประมาณสี่แสนล้านที่จะตกเป็น
เออ
เอ็น พี แอล
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วพอมาปีนี้ ผมก็ไม่รู้ไอ้กองนั้นมันตกกี่เปอร์เซ็นต์ตกแล้วหรือยัง
อ่ามันเพิ่มเป็นขนาดไหนแล้วด้วยเออ
แล้วล้านหนึ่งที่ว่าเนี่ยก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ที่แกบอกว่า จ่ายค้างงวดค้างสองงวดแล้วจ่ายงวดไม่ให้ต่อเนื่องสามงวดเนี่ย
อืม
อ่ะใช่พวกเลี้ยงงวดก็ใช่
พวกเลี้ยงงวด
<laughs> เขาบอกพวกเลี้ยงงวด
ไม่ให้เสียก็ผิดสัญญาเช่าซื้อ
ครับ ครับไม่ให้ผิดเออ
เอ่อเยอะแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แล้วก็ตกมาแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์ยึดไปแล้วกี่
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์
เออ
ผมว่าคราวนี้แกแกพูดเนี่ย ที่เป็นข่าวก็เพราะว่าตัวเลขมันตั้งหนึ่งล้านคันเนี่ยก็ตกใจนะ
อืม
อืม
คราวที่แล้วพูดสี่แสนล้านเนี่ยสี่
อืม ครับ
ครับ
แสนล้านบาท
อืม
ก็ไม่บอกจำนวนคันเพราะว่าเพราะว่าเขาคงเดาว่าเอ้ยหลักแสนล้านไม่น่าตกใจ
เออ ครับ
อืม
แต่เที่ยวนี้หนึ่งล้านคันนะสะดุ้งมาก
อ่า อืม
แล้วแล้วเป็นอะไรที่ที่พูดไปแล้วเนี่ยมัน คำว่าแก้หนี้มันแก้ด้วยวิธีไหนไม่บอก
อืม
อืม
หรือจะแก้อย่างไรไม่บอก
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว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 พอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราผมก็อยากจะมาแนะนำว่าเฮ้ยมันควรจะต้องทำอะไรแต่ณขณะนี้วันนี้นะอาจารย์พี่บวยครับ
อืม ครับ อืม
เราเห็นคนคนเดียวพูดมาตลอดคือคุณสุรพลจากเครดิตบูโรพูดจนปากฉีกถึงหูแล้วไม่รู้ว่าได้เอาไปทำอะไรบ้างเราไม่รู้
ครับ ครับ อืม
อืม
เออโอ้โหสุเห็นใจเฮียสุรพลนะแกแก
ใช่เขาส่งสัญญาณนะมีทั้ง
ข้อมูลอยู่อยู่เลยนะเออ
เน่าแล้วกำลังจะเน่าเน่าน้อยๆ
ครับ
มีอาการจะเน่าเนี่ยเขาพูดมาตลอดเลยครับ
ครับ อืม
แล้วขอโทษนะนี่มันหนี้รถแล้วหนี้บ้านอีกล่ะ
อืม
ครับ
หนี้บ้านก็เป็นหนึ่งในหกของหนี้ครัวเรือน
หนี้ครัวเรือน
อืม
บัตรเครดิตอีกอาจารย์
อืม ครับ
สินเชื่อบุคคลอีกอ่ะ
อืม
ซึ่งมันมีหมดเรื่องข้อมูลเหล่านี้แ
อืม
อืม
ต่ว่า เราเนี่ยไม่มีโอกาสเห็นแต่คนมีโอกาสเห็นก็ไม่มีอำนาจ
ครับ อืม
และคนมีอำนาจเขามีโอกาสเห็นหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
อืม
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากเปิดอย่างนี้ก่อนก่อนที่
ครับ อืม
เดี๋ยวถัดไปจะพูดว่าเฮ้ยเราควรจะวางแผนในบริหารแก้หนี้ยังไงบ้าง
อืม
เป็นเป็นข้อแนะนำของรายการเรา
ครับครับ
แต่สิ่งแรกที่อยากจะพูดให้อาจารย์อารักษ์ต่อเนี่ยก็คือว่า เฮ้ยวันนี้ถ้าเราไม่มีข้อมูลเรามีข้อมูลดิบแค่บอกว่ามีมีเขาเรียกเตรียมตกชั้นหรือกำลังตกชั้นหรือหรือว่าเลี้ยงงวดเนี่ยหนึ่งล้านขั้นเนี่ยแ
อืม
อืม
ค่ข้อมูลแค่นี้มันไม่พอนะ
อืม
ครับครับ
อ๋อ
เพราะอะไรเช่าซื้อเนี่ยมันมี ฝั่งเจ้าหนี้มีตั้งหลายประเภท
อืม
ครับ
มีทั้งแบงก์นอนแบงก์ บริษัทในกลุ่มของโรงงานรถ
อืม อ่าใช่
บริษัทห้องแถวก็มีในตลาดหลักทรัพย์ก็มี
ครับ
ที่เช่าซื้อพวกนี้มีมีหลากหลายมาก
อืม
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 ท่านได้ grouping หรือยัง สอง
อืม
รถเก่ากับรถใหม่ก็ต่างกัน
ใช่ใช่
รถเก่ากับรถใหม่ก็ต่างกัน สาม
ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เขาว่าเนี่ยยิ่งชัดเลย
อืม อืม
คือรถเช่าซื้อรถเนี่ยพี่บวยอาจารย์ฮะ
อืม
มันมี ใหญ่ๆคือคุณสามารถแบ่งเป็นสองก้อนก่อน ก็คือ
ครับ
คนที่เช่าซื้อแบบครัวเรือน
ครับ
อืม
รับส่งลูก
อืม
เดินทางเข้าเมือง
อืม
ก็รถมัน
เออ
ใช้ส่วนตัว
ไม่ดีรถติด
อืม
ใช้ส่วนตัวจะ
ครับ
ครับ
บอกขี่มอไซค์ก็ไม่ไหวฝนตก
ฮะ
ฝุ่นพิษ ใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่
จะบอกว่าไปนั่งรถไฟฟ้าก็ต้องนั่งวินมอไซค์ไปต่อรถอยู่ดี
อืม
อ่า
หรือไปเอารถเก๋งไปก็ไม่มีที่จอดอีก
ครับ
อ่าฮะ
อ่าเราอยากให้แยกก่อนว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นครัวเรือนที่แท้จริง เพราะเพราะคนกลุ่มนี้สันนิษฐานว่าน่าจะต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหลัก
อืม
เงินเดือนอืม
อืม
มีสลิปเงินเดือนมีรายได้ประจำ
อืม
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ประกอบการ
ครับ
กลุ่มพ่อค้าแม่ขายรถปิกอัพเป็นส่วนใหญ่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องถูกแยกกันก่อนเพราะว่า
ครับ
แนวทางการแก้ไขหนี้แบบนี้มันไม่เหมือนกันหรอกอย่าใช้
อืม
พาราเป็นชุดเดียวกัน
ใช่เป็นไปไม่ได้ อืม
เป็นยาครอบจักรวาลไม่มี
ใช่ไหมฮะ
เออมันต้องยาสั่งตัดเออ
หรือ แล้วก็ซอยแบ่งลงไปอีกว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่อนไอ้เป็นรถเก๋งเนี่ยแล้วที่ผ่อนไปสักหนึ่งในสามสองในสามเกินครึ่งมีมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
หรือไม่เคยผิดนัดเลยเพิ่งเริ่มสะดุดมีมากน้อยแค่ไหนคือกำลังจะพูดถึงมิติของข้อมูล
อืม ครับ ใช่
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเอาจริงๆหน่วยงานกำกับสามารถเรียกดูได้
อืม
ใช่
และเรียกดูจากเจ้าหนี้ก็ได้
อืม
แม้ว่าวันนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยบางเจ้าหนี้เอื้อมมือไปไม่ถึงวันนี้ต้องเอื้อมถึงได้แล้ว
อ่าฮะ
เออถ้าท่านไม่มีอำนาจเอื้อมถึงท่านต้องไปไปทำอำนาจ
เออ
ต้องไปเอื้อมให้ถึง <laughs> ต้องไปเอื้อม
ให้มี ไปเอื้อมให้ถึงเพราะว่า
ใช่
ให้ถึง
ไม่งั้นมันก็อ้าว
อืม
ใช่
รัฐบาลก็บอกอ้าวสั่งให้แก้หนี้แล้ว บอกว่า
ครับ
อืม
ติดว่าเอื้อมไม่ถึงแล้วทำไมไม่มาเข้าครม.ขอมติอะไรออกมาเลย
อืม อืม อ่า
ครับ
เออไหมอะไรประมาณนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
หัวใจเลยคือเอ่อเมื่อ kick off มาจากเครดิตบูโรซึ่งเป็นฐานใหญ่และใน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 เครดิตบูโรเนี่ยมันดูได้เยอะมากนะอาจารย์พี่กล้วย
อืม อืม
ดูตั้งแต่ปีก่อนหนี้ดูตั้งแต่
ครับ อืม
ผ่อนกี่งวดแล้วโดยเฉลี่ย
อืม
สิบสองงวดขึ้นสามสิบหกงวดขึ้นเป็นต้น
อืม
อย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วดูได้แม้ทั้งยี่ห้อรถ
ครับได้
ดูได้แม้ทั้งยี่ห้อรถแล้วก็ดูได้แม้ทั้งว่าเงินกู้นั้นเนี่ยน่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าเลยด้วยซ้
ก็ต้องได้ ครับ
ครับ
เออ
ำเนี่ยมันสามารถมีดีเทลเยอะมากเลย
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะไปพูดถึงการแก้หนี้ถ้าท่านไม่ ไม่มีฐานข้อมูลชำแหละออกมาขนาดนี้นะ
อืม
ผมว่าพูดกลมๆก็เหมือน เหมือนพาราแจกพารา
อืม ครับ
ยังไงก็คงแก้ยาก
ก็ก็ มันก็อมอมทุกข์กันแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้ถูกแก้
เดี๋ยวรอบหน้าคุณสุรพลก็มาบอกว่า
ตีแต่ขั้วกันไปเรื่อย
อาจจะเป็นล้านสองแสนคันอะไรเงี้ย
<chuckles>
ๆเออใช่ใช่ใช่
มันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะ
โตไปเรื่อยๆ
นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าภาวะอย่างนี้เศรษฐกิจ
ครับ
ใช่
อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ไอ้ต้นทุนหนี้เออ
อืม
อืม
ขอโทษนะคนผ่อนบ้านอีกก็ผ่อนรถนะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมอาจารย์ถ้างี้เขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้านเพิ่มดอกเบี้ย
อืมเออ
ใช่
ครับ
เขาก็เดี๋ยวก็ย้อนแย้งกลับมาอีกอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ติดอีกจนได้นะ
อ่าฮะ
ครับเพราะถ้าเป็น
ครับ
ครับ
ลักษณะนี้เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้เนี่ยคนผ่อนบ้าน เละรับเละเลยครับ
ติด ผมว่าติดเยอะติดเยอะ
รับอย่างเดียวเลย
อื
เพราะว่า
ม
เออ
อ่า โดย โดยหลักของบ้านนะครับ ก็ เอ็ม อาร์ อาร์ ครับเอ็ม
ใช่ผูกเลย
อาร์อาร์ บวกเอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ทั้งนั้นนะครับครับ
ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคนผ่อนคนเป็นหนี้บ้านคอนโดที่อยู่อาศัยโดนก่อน
ครับ ใช่ โดนก่อนเลยครับ
อืม
นะครับแล้วก็ถัดมาคือทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี
อืม อืม
หนี้เงินกู้
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยโดนแน่
ใช่
เออ
นะครับเงินกู้ โอ ดี โดนแน่แต่พวกเช่าซื้อเนี่ยมันถูกผูกดอกเบี้ยยาวไปใน
อืม
อ่าใช่ครับ
อนาคตแล้ว
อันนั้นก็ฟิกซ์ไว้
อ่า อ่า
ยังไงซัดยาวไป
ครับ
แฟลต
เต็มๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้สำคัญที่สุดนะแล้วก็เมื่อขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้อย่างที่ผมย้ำลองเช็คสถิติดูก็ได้นะสำนักงานการศึกษาตรงไหน
อืม
ควรจะทำอะไรวิจัยก็รีบทำนะ
อืม
ว่าคนที่เป็นหนี้เช่าซื้อเนี่ยเป็นหนี้บ้านด้วยป่ะ
อืม เออใช่
ครับ
ซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นนะ
อ่าฮะ
นะอาจารย์ อย่างน้อยผ่อนมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยผ่อน
น่าจะเป็นน่าจะเป็นครับน่าจะเป็น
รถอีกคันหนึ่งคันเล็กๆ
ใช่
เป็น city car แบบไม่งั้นมันเดินทางไม่ได้อะคอนโดคอนโดมันเดินทางไม่ได้อะ
ใช่ ครับ ต้องมาด้วยกันครับโดยส่วนใหญ่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วส่วนใหญ่เป็นคนที่มีรายได้น้อยเพราะว่าอะไร
ใช่
บ้านก็ต้องอยู่ลึกๆในซอย
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม ถ้าคอนโดก็ไม่ได้อยู่ติดรถไฟฟ้าหรอก
ครับ
ครับ
เดินทางก็ต้องต่อด้วยมีรถคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะไร
อืม
นะน่าเป็นห่วงจริงครับมันแก้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ อืม